ป๊อกป๊อกป๊อก
มือใหม่อัน
ตัวนี้เสียงคนละเสียง
ฝึกฟังเสียงมะพร้าวสองชั้นพี่น้อง
นี่ซ้ำกันนี่ตัวนี้เสียงเดียวกันนี่
เสียงแน่นป๊อกป๊อกป๊อกนี่ ยังอ่อนอยู่มั้งตัวน่ะ
ตัวนี้ดังกว่า
ตัวนี้ดังเสียงแข็ง
มะพร้าวสองชั้นพี่น้อง เอาใส่น้ำกับผู้แน่ ผู้เกือบครึ่งพอเลยพี่น้อง
แต่ว่าดังมันชื่อกันกะลามัน
นี่นะมันจะเคาะหมุนนี่มันบุ๊บ
ตัวนี้สงสัยอยากอ่อนนี่ ยันอยากอ่อนเนาะ
ซ้ำกัน
บ่
นี่ เดียวกันหมดนี่
<laughs> มือใหม่
ตัวมันแก้คือตุบๆพี่
มือใหม่ ได้ตัวแก่เอามาเบิ่งหนูหน่วยแก่นี่
กล้า
โอ้ยอันนั้นจะไปข้อพี่ช้างนะ มือบ่หาตะข้อดอกกันนั่นนะ
เสียงมันก็บ่ได้เน้น
โอเค
กาบห้าวบ่แห้งเลย ปุ๊กปุ๊กปุ๊กวะ
เสียงมันบ่ได้คือกัน
เขา
คนละแซงนี่
แก่มันเป็นเสียงนุ่มๆยานๆ
แก้มันน่ะ
นะ
ตัวนี้อ่อนนี่
พันกินเนี่ยจะมีพัน
มันแซงนึงต่างหากมันอยู่คนเดียวมัน
ห่าน บ่แม่นสองสั้นสิบ่อันนี้ เกือบสองสั้นแล้วได้เป็นสองสั้น
สองสั้นได้ตัวนี้
พันกินได้ตัวนี้
ตัวไหน
ตัวนี้เลย
กินได้ไหม
ลองเบิ่ง
เอาลองซีบมา
ตัวไม่เอาลอยน้ำกินได้ตัว
บ่ลอยเบิ่งบ่ลอยเบิ่งมาลอยน้ำลงเบิ่งมันซ้ำไหนฮะ
มาเกาะน้ำกันกินอยู่
เอา
ต้องลอยน้ำเฮาจะฮู้จัก
ลองเบิ่ง
ว่าเฮาสิได้เซ็กลอยน้ำเคาะมันบ่แน่นอน สิหาเบิ่งตัวมันจมกว่าหมู่
อันนี้ถือว่าจมอยู่ได้นี่เนาะ ผู้เล็กน้อย ผู้ระดับนี้เอาไป
บวนบ่
ตัวนี้ว่าลองเบิ่งตัวนี้
ตัวนี้แล้วพอดีตัว
บ่อยากเบิ่ง ตัวใดมันจมแห้งๆนะเฮาสิมานั่นเบิ่งเอาลงไปเบิ่งเนาะ
ตัวนี้มันสิลอยกว่า
หน่วยนี้
ลอยมันสิแก่กว่าสุดนั้นก็บ่ยัง
แต่ว่าสองชั้นพอดี
อันสองหน่วยนี่หันซ้ำกันคอยเบิ่ง เอาไปผ้าเบิ่งนู้นค่ะ
เลยหน่วยใดก็ได้ตัวนี้
เอาไปผ้าเบิ่งนู้นค่ะ
แต่ว่ากาบมันพอดีนะ
ให้เบิ่งนู้นมะพร้าวสองชั้นนี่พิสูจน์เบิ่ง คู่น้อยนึงเนาะเมื่อกี้ พอดีบ่เบิ่งนู้นกะลามันเป็นออกสีน้ำตาลน้อยๆไง ย่านพอดีอยู่ดอกเบิ่ง
ไหน
ได้อยู่ดอกกินซะก่อนซีมซะก่อน
ปาดเลยบ่
ผัดรส เวลาผ่าก็งัดขึ้นซะก่อนแล้วจังอัน
จับขึ้นมาตั้งอยู่นี่โจ้อย่าไปเห็นเป็นน้ำเฮีย
นั่น
โอ้ยเฮียน้อยเดียวนึงก็ได้
นี่ นี่ พันแบบนี้
เอาฝีมือเพื่อนเพื่อน <laughs> หุ่น <laughs> แต่ละลาย
โจ้อ๋อพอดีสองมือนี่
เอาผ้าเบิ้งนี่
บ่ขึ้น
มะพร้าวสองชั้น ฮะ พอดี
เออ
พอดีนี่ สองชั้นพอดีเลยกินนี่ พูน้อยนึง ประมาณนิ้วอะ ขึ้นมาเนาะ พูน้อยนึงอะไรว่างกินนี่นะ พอดีเนาะ หรืออ่อนอยู่บ่
อ่อนเล็กน้อย
อ่อนเล็กน้อยก็ได้แล้วละ ซ่ำนี้นะ
ก้นมันยังอันนั้นเด้
เออ หัวมันยังอ่อน
มันกำลังสิแก่ไปเนาะ
อีกจักหน้อย
อีกจักสองสามมื้อ
พอดีแล้วซ่ำนี้สิ